ผู้ลงท้าชิงตำแหน่งนายกบอลไทย อดีตตำรวจเบอร์หนึ่งที่บอกซี้กับคุณเนวินชิดชอบแห่งบุรีรัมย์แต่
สมมุติทีมกอไก่ทำผิดเจอแบนหนึ่งนัด
ครับ
บุรีรัมย์เป็นบ้าง
โดนแน่นอน <laughs> บอกเลยนะครับ
แล้ว ท่าทางพูดโดนดูสะใจนะ
คุณเนวินเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์บนมอเตอร์เวย์ ผมโทรศัพท์ให้ลูกน้องไปจับเลย ไปถามคุณเนวินว่าถูกจับได้จริงหรือเปล่า
เออ
แล้วจับเสร็จผมเรียกลูกน้องที่จับมารับรางวัลให้เห็นว่าเป็นพวกกันไม่ได้รับการยกเว้นแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรผมบอกมันไม่ดีเหรอถ้าผมจับคุณเขาจะได้รู้ว่าผมตรงไปตรงมาเขาบอกดีครับดีครับดีครับ ผมก็บอก ทีหลังก็อย่าขับอีกแล้วกัน
อืม
เป็นห่วงคุณขับรถมอเตอร์เวย์รถมันไวรถมันเร็วเดี๋ยวจะโดน
เดี๋ยว
รถยนต์มันเฉี่ยวไปซะด้วยความเป็นห่วงเลยจับซะเลย
อ๋อ ด้วยความเป็นห่วงเลยจับซะเลย
<laughs>
เอาง่ายคนที่ไม่เชียร์บุรีรัมย์
ครับ
พี่ไม่ทอดทิ้งนะ
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งผมสัญญานะครับว่า ถ้าผมมีโอกาสนะครับผมต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกทีมนะครับ
ทุกทีม
ขอบอกกับทีมฟุตบอลหรือสโมสรฟุตบอลทุกทีมนะครับ ให้สบายใจได้ว่าเรื่องนี้เนี่ย คนชื่อสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงไม่ยอมเอาชื่อเสียงที่ผมสร้างสมมาทั้งชีวิตในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับมาทิ้งกับการเล่นพรรคเล่นพวกนะครับก็ผมเองเนี่ยต่อต้านการเล่นพรรคเล่นพวกความไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วผมมาทำซะเองผมก็เลวสิ้นดี
<laughs> ตรงไปตรงมา
ครับ
แฟร์ตรงๆนะพี่ขอบคุณมากครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ